เบิ่งนะเชิดเรามือใหม่ครับ มือใหม่เพิ่งจับได้สามมือนี่เนาะ มือใหม่ป้ายแดงนะครับเนี่ย รถน้อยหน้าลมนะ แล้วใจเนี่ยใจใจ ใจหลาย ถ้ามันบ่ลมมันก็ไปสบาย ม่วนไปเลย เออนั่งมันก่อนครับ เบิ่งอาที่ ร้อยสิบ อาทีร้อยสิบ ล้อน้อย ว่าสิติดบ่ คันแท้ทั้งที่ใหญ่หลายท่านผู้ชม โอ้ น้ำออกบ่อครับ เอาน้ำไหลใต้บ่อ ไปดีของเราจะเลยล่ะเตียเกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์สองบ่ไหวไว้ท่าน บ้านเฮาเอิ้นลูกทุบครับ ทั้งไทยเพิ่นเอิ้นคลุบย่ำนา มารถน้อย เราสิรอดอีกบ่ ก็คงบ่เป็นหยังหันบ่เลิกหลายมันเลยหัวเข่ามาติดครับ โอ้ล้อมันต่ำ ล้อต่ำก็เลยเฮ็ดให้ หางเงื้องหน่อย ปรับ ให้มันสูง โอ้แต่ว่าโค้งนี่ ธรรมชาติของโค้งนี่หางมันยกสูงอยู่แล้วนะครับ บ่รู้ว่าโค้งอิหยัง หางโค้งมันสูงอยู่แล้ว สิบเอ็ดแรงลูกทุบ เมตรแปดสิบ หน้าลมแต่ว่ารอน้อย ก็ ผ่านแน่บ่ผ่านแน่ ท่านผู้ชมรอเบิ่งเราขึ้นอีก นาเชษเราเพิ่งซื้อรถไถได้ สี่ห้าเดือนแล้วเพิ่งใช้กับครั้งแรกครับ ไถมือแรกแล้วก็ ยกล้อข้ามคันแท้เลย ไปคือบ่เป็น มือใหม่กว่าผมอีก ก็เอาเป็นจมๆถึง แต่ว่าล้อน้อยมันก็เลี้ยวง่ายกว่าล้อใหญ่เนาะครับ ล้อใหญ่โอ้เวลาผมดัน ต้องบีบเลี้ยวเอามาจนบ่ไหว นี่ควรหน่อยตัว สิบเอ็ดแรง ต้องสิบสองแรงเคิงถึง สิบห้าเนาะ จังดี ขอบคุณทุกท่านครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สับกระดิ่งน้ำเลยนะครับรวยๆทุกท่านครับ คลิปมือใหม่นาเชษ